โห จะนอนแล้วอะเปิดเพลงเสียงดังขนาดนี้จะหลับเหรอคะน้องดน พี่ว่าปิดเพลงดีกว่าไหมคะ4 ทุ่มแล้วอะจะได้นอนหลับสบายๆพรุ่งนี้ตื่นมาเนี่ยน่าจะได้เด้ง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 ผู้จัดเห็นเนี่ยจะได้ร้องว้าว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 
ผมไม่ได้อยู่บ้านครับ ผมมาเที่ยว
แต่พรุ่งนี้เรามีนัดกับพี่ต้นนะคะน้องดนน้องดนเนี่ยจะต้องเป๊ะที่สุดอย่าลืมสิพรุ่งนี้พี่ต้นอ่ะเขาจะเลือกพระเอกถ้าเกิดน้องดนหน้าโทรมขอบตาดำแบบอัพยาบ้ามา18 เม็ดอ่ะแล้วน้องดนอ่ะจะถูกเลือกเป็นพระเอกเหรอคะ
ได้สิครับ ก็พี่ต้นเป็นรุ่นน้องคุณพ่อ
แต่พี่ต้นก็ต้องเกรงใจทางช่องเหมือนกันนะคะและถ้าน้องดนได้เป็นพระเอกเนี่ยน้องดนก็ต้องเกรงใจทางช่องเหมือนกัน กลับได้แล้วค่ะเจ๊กำลังจะกลับแล้วเหมือนกันและเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จะไปรับน้องดนแต่เช้า ฮัลโหลได้ยินไหมคะเนี่ยน้องดน
โอเคครับ
อย่าดื่มเยอะนะคะ เดี๋ยวขับรถกลับไม่ไหว
เปรี้ยวพูดเหมือนรู้เลย ว่าคืนนี้เนี่ยโดนต้องรีบกลับ
ก็เปรี้ยวแอบมองคุณตลอดเวลา เห็นคุณคุยโทรศัพท์ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าคืนนี้เราคงไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ดน อยากอยู่กับเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวก็เหมือนกันค่ะ